ประเคนครับ ครับ ลำดับต่อไปก็จะได้
ป่า มาถวายกับพระคุณเจ้ามาถวายเป็นทานเพื่อว่า จะอุ
โห ขีนาทินนางสังฆามิสุปฏิติตาทิคราตังอิตายาสถาน อุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะยังนิทัสสิโตเปตานบุญชาจักตา ราปรัญจะเบียขวนมนุษย์ปทินนังตุมเหอิบุญปัสุตังอ